โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านกำลังชมแบบคอมผมเองครับ ก็ ผมได้ทำการสั่ง SSD มาเพิ่มนะครับ นี่ เป็นของ WD Black นี่เอง เป็นรุ่น SN 750 SE นะฮะ นี่เป็นประมาณนี้เลย ซึ่งตัวนี้ ปกติก็ราคาอยู่ที่ 3,700 บาท แต่มันลดราคาเหลือที่ผมซื้อมาก็เหลือ 3,390 วอตนะฮะ โอ้ถูกมากนะฮะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนซื้อรุ่นบูเลยนะฮะ เจน 4ซะด้วยความเร็วตั้ง 3,000 นะฮะ ประมาณนี้ฮะรอบกล่อง โอ้ประกัน 5 ปีซะด้วย นะฮะ ใช้ยันเครื่องนี้พังอะ เอาจริง แบบเครื่องนี้น่าพังก่อน SSD พังนะฮะ ถ้ารับประกันขนาดนี้ โอเค ซึ่งสาเหตุที่ผมซื้อ SSD เพราะว่า นี่เลย นี่ฮะ จะเต็มแล้วครับผม นี่เต็มนะฮะ ใช้มาไม่กี่เดือนจะเต็มแล้วครับผมเพราะว่าผมมีไฟล์มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าด้วยไง มันก็ เกินครึ่งแล้วนะ ไฟล์ที่มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า นี่ก็เป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาแกะกล่อง SSD กันไปจะเป็นยังไง ซึ่งมีการแอบแงะกล่องมาแล้วนะ เอาจริงอันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะ สำหรับ SSD ตัวนี้นะ ปึ๊บ นี่ มีแค่ตัว SSD กับ คู่มือนะฮะมีแค่นั้น โอเค เดี๋ยวไปใส่ SSD กันไป
2,000 years later.
โอเคก็ ตอนนี้ผมเอา SSD ตัวเนี้ยไปใส่กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วครับนี่ ก็อันนี้ ผ่านมา1คืนนะผม ซึ่งผมก็ทดลองใช้สักคืนนึงก่อนว่าเป็นไงบ้างก็ถือว่าเร็วอยู่นะสำหรับตัวเนี้ย เห็นไม่เชื่อ ซึ่ง เขา FL เร็วอยู่นะ สำหรับ SSD ตัวเนี้ย ถือว่าเร็วดีฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ สำหรับตัว WD Black SN 750 SE นะครับผม นี่จริงๆมันก็มี driver ของมันด้วยนะฮะ นี่มาเป็นประมาณนี้เลย driver ของมัน แบบสามารถดู สุขภาพของ SSD มันได้ หรือดู performance ในต่างๆได้ครับผม หรืออัปเดตซอฟต์แวร์มันได้นะฮะ โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ ซึ่ง ผมก็ได้ทำการโคลน ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปใส่ใน SSD ตัวนี้นี่เองนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวรัน Windows แทนตัวที่มากับเครื่องนะฮะ นี่ พอไปที่ This PC ก็ ได้ทีละ1 เทราไบต์กันเลยทีเดียว แล้ว1 เทราไบต์ฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวลองเฝ้า Photoshop หน่อย นี่ฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้ลง Windows ใหม่อะไรผมก็ใช้วิธีการโคลนข้อมูลเอา จาก SSD ตัวเก่านะฮะ ตัวเก่าที่แถมมากับเครื่อง นี่ก็เข้าประมาณนี้ฮะ Photoshop ซึ่งส่วน SSD ตัวเก่าก็ไม่ต้องตกใจครับ อยู่นี่อยู่ได้ดีครับ SSD ตัวเก่า ส่วนอันนี้ก็ตัว WD Black คือตัวนี้ครับ ส่วนนี้ก็ SSD ตัวเก่าใช้เป็นได้ดีไปเลยนะ อันนี้ฮะ นี่ ถ้าดูใน Vantage ก็ นี่มาเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้าเกิดอยู่ใน Vantage กล้องไม่โฟกัสอีกโอ้ยตาย นี่ครับก็จะเป็น WD Black SN750 ประมาณนี้ฮะ ส่วนอันนี้ก็มาจากไหนไม่รู้ ส่วนอันนี้ก็ตัวเก่านะฮะ ตัวเก่ามากับเครื่อง นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดู Task Manager กันนะฮะ นี่เป็นประมาณนี้ฮะ ดิส0ได4นะฮะ WD Black SN750 SE 1 TB นะฮะประมาณนี้เลย นี่ ประมาณนี้ฮะ ซึ่ง ผมก็ไม่น่าจะได้รันเกม หรอกเพราะว่า เกมก็อยู่ใน SSD ตัวเก่านี่แหละ นะ นี่ เป็นประมาณนี้เลยในแท็บ Manager แบ่งเป็น2ดิสประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe ใจครับถ้ามีมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับนี้ขอลาไปก่อนครับบาย